รถไถเดินตามตราช้าง NC plus X แกร่ง ทนทาน คล่องตัว ด้วยระบบเกียร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ง่ายต่อการบิดเลี้ยวควบคุมทิศทาง เสริมความแข็งแกร่งทนทาน ด้วยเสื้อเกียร์ที่ทำจากเหล็กหล่อเหนียวพิเศษ SCI เทคโนโลยีที่มีเฉพาะในรถไถตราช้างเท่านั้น ที่กล้ารับประกันคุณภาพเสื้อเกียร์ตลอดอายุการใช้งาน
อ๋อวันนี้เรามาทดสอบความแข็งแรงของเสื้อเกียร์นะครับรถไถนะครับตราช้างครับผมก็เราจะยกรถไถที่มีน้ำหนักอยู่ที่325กิโลกรัมนะครับสูงขึ้น3เมตรนะครับ คำนวณแรงกระแทกปล่อยลงมานะครับเท่ากับ 2.5 ตันนะครับเปรียบเสมือนกับเราขับรถด้วยความเร็ว130กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนกำแพงครับ
จะเห็นได้ว่าเสื้อเกียร์ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ปกติ เสื้อเกียร์ของรถไถเดินตามตราช้าง NC plus X ทำจากเหล็กหล่อเหนียวพิเศษ SCI ลิขสิทธิ์เฉพาะของคูโบต้าแข็งแรงทนทานกว่าเหล็กหล่อทั่วไป ช่วยให้มีความแกร่ง ทนทุกสภาพการใช้งาน 3 จุดสังเกต รถไถเดินตามตราช้างของแท้ 1. สังเกตที่ชื่อรุ่นต้อง NC plus X เท่านั้น 2. โลโก้จะต้องมีรูปช้างในเฟือง และตามด้วย TRACHANG 3. รถไถเดินตามตราช้าง รับประกันการใช้งาน 3 ปี และรับประกันคุณภาพเสื้อเกียร์ตลอดอายุการใช้งาน เกษตรกรมั่นใจเลือกใช้สินค้าคุณภาพ คุ้มค่า คุ้มราคา ภายใต้มาตรฐานสยามคูโบต้า คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต